ค่ะ สวัสดีค่ะ ย่าห่อ ผักชีไว้คืนนึงแล้วเนี่ย ย่าขี้เกียจจะเพาะตอน ตอนงอก ย่าจะลองเพาะตอนไม่งอกดูมั่งซิว่าเขาจะขึ้นดีไหม อืม ย่าก็เลยว่า แช่น้ำไว้คืนแล้วก็ห่อไว้คืนหนึ่ง ย่าจะมาพิสูจน์ว่าเอาใส่กระป๋องเล็กๆเนี่ย ดูซิว่าเขาจะขึ้นดีไหม ไม่ต้องเอางอก เดี๋ยวเอาดินใส่ก่อน เอาดินใส่สักครึ่งหนึ่ง ดินนี้ย่าหมักไว้แล้วไง จะลองดู เดี๋ยว ใส่ดินให้เต็มก่อน แล้วเราก็เอาผักชีโรยไป อันนี้ย่าจะไม่ไม่เอาฟางใส่จะลองดู เพราะว่ากระป๋องมันเล็กไง ย่าจะไม่กบฟาง พิสูจน์ว่าจะขึ้นไหม จะงอกดีไหม ใส่ดินไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราโรย จะใส่ตะกร้านี้ไว้ เดี๋ยวเวลาโตเราก็เอาไปใส่หลุม ไม่รู้อาจจะขึ้นหรือเปล่า เพราะว่า ย่าไม่ได้ ไม่ได้ลองงอกก่อนไง แช่น้ำคืนแล้วก็ หมกไว้คืน แล้วนึกได้ว่าเออลองทดลองแบบนี้ดูมั่ง ว่าจะ ว่าจะงอกดีไหม ก็เลยใส่แบบนี้ดูมั่ง กระป๋องกาแฟกาแฟ ใส่ให้หมดไป อืมลองดู ว่าถ้าเกิดงอกก็งอกไป เดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อย เดี๋ยว เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวถ้าไม่นั่นแล้วเราค่อยใส่กระป๋องกาแฟ ยายจะโรยแล้ว สองห่อแล้วเนี่ย แช่น้ำแม่ โรย ก็เดี๋ยวพอนั่นเราก็ เราก็ไปใส่หลุมถ้างอก ก็คงงอกอ่ะ เดี๋ยวลองดูว่ากี่วันจะงอก เอาอย่างนี้ เดี๋ยวเวลานั่นเราไปใส่หลุม ใส่ หลุมละตะกร้าตะกร้า โรยเยอะเลยอ่ะเนี่ย โรยเยอะเลย คงไม่หมด เดี๋ยวต้องใส่ตะกร้าแฝนนะ ทดลองแบบนี้ก่อน ไม่รู้งอกไม่งอกไม่รู้ เอาแต่น้อยเลย ไม่เอาเยอะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะงอกไหม พอก่อนแค่นี้ก่อน แล้วเราก็เอาดินใส่กบหน้าหน่อย เพื่อให้เขา ขึ้นมาจะได้มีรากสูง ลองดู เที่ยวนี้ไม่ได้อบบ่มไม่ได้อบ แค่แช่น้ำเฉยๆแล้วก็จะไม่เอาฟางโรยด้วยจะทดลอง ว่าทำอย่างนี้ ถ้าเขางอกดีแล้วไปลงหลุม มันงอกดีไหม ลงหลุมแฝน แฝนจะถังละหลุมละหลุม อืม ต้องเอาแก้วกาแฟหน่อยละ แก้วกาแฟมีสามอันนึง
เรื่องเยอะ
แก้วกาแฟหน่อย
จะซื้ออะไรอย่างนั้นนั่ง กินน้ำอยู่ไปหาตั้งนานก็หาไม่เจอ
ไปเอาน้ำรด มาก่อนเอาแก้วกาแฟสัก แก้วกาแฟมีสามอัน
ให้เอาโทรศัพท์ไปได้ด้วยเนี่ยไม่
มีอีกแต่ยังไม่ได้เจาะรู ก็เอาแค่นี้แหละ อืม
เดินหาข้างนอกก็ไม่
ต้องเพาะอย่างละน้อยเพราะที่ไม่มีไง ถ้ามันขึ้นขึ้นมาแล้วที่ไม่มี อันนี้ต้องวางสูงอ่ะ เพราะว่าอากาศจะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ละมันจะเข้าหน้าฝนนะ อืม แต่หน้าฝนผักชีก็ปลูกก็ก็ยากอยู่นะ ผักชี นี่กระป๋องน้ำถ้า ถ้าเกิดเขาอยู่ในนี้เราก็ปล่อยไป เพราะว่าก็เป็นกระป๋องน้ำเรา ที่นี่ได้ไง อืม ทีนี้เราก็ เป็นกระป๋องน้ำเราวางตรงไหนก็ได้ นี่เราก็เอาผักชีใส่ อืมเหลือหน่อยนึง อืม เยอะอยู่นะ คงไม่หมดละสามอันเนี่ย เอาแค่นี้ก่อน แล้วก็เอา กินโรยไปหน่อย แค่นี้พอ ไม่คุมอ่ะไม่คุมฟางไม่คุมอะไรแล้วนะอุ้ยร่วงเลย เดี๋ยวเม็ดร่วง เดี๋ยวเม็ดร่วงหมด
สวัสดีค่ะตั้งนานเป็นสิ่งที่ไม่พูด
อืมเม็ดร่วงไปเลย อืม ไม่โรยใหม่ ร่วงไปในนี้นะ โคนเม็ดร่วงต้องโรยใหม่ ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า
ฉันพันตำรวจโทหญิงโอ้โหบอกยอม โอ้ย ยอม
อันเนี้ย ย่าเหลือแค่นี้ย่าจะใส่กระป๋องนี้ละ แค่เหลือปลูกกินหมดไปหมดแล้ว อืมใส่กระป๋องนี้มั่งดูที่ว่าจะ เอาป๋องเดียวเนี่ยหนาๆอันนี้ อันนี้ถอนกินได้เที่ยวที่แล้วก็ปลูกแบบนี้แล้วก็ถอนกิน โรยไปเลย อันนี้จะไม่เอาฟางคลุมละกบไปเงี้ย ฟางมีอยู่แต่ จะทดลองแบบนี้มั่งว่าไม่ต้องเอาฟางคลุมมาเนี่ย จะขึ้นดีไหม อืม แล้วย่าก็ไม่ได้อบไม่ได้บ่มด้วย อืมทีนี้ก็ รดน้ำก่อน อืม อืม อืมอันนี้ตันน่ะ อืม ตัน อืมรดน้ำเลย อืม ตันอะนั่นนานตะไคร่จับ อืม มีผงนะ รดน้ำแค่นี้ก็พอละรดน้ำน้ำจุ่มๆเดี๋ยววางไว้ วางเตี้ยก็ไม่ได้นะ หอยกินหมด อืม เที่ยวที่แล้วผักกาดหอยกินเกลี้ยงเลยสองคืนหมดเลยอะวางไว้เตี้ย เหลือไม่กี่ต้นเนี่ย ผักกาดมันเป็น หวานเนี่ย หอยทากจะกินหมดเลย อืมเนี่ยรดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อืม วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ปลูก ปลูกผักชีอีกรอบ ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้ไม่ ไม่จะขึ้นดีไหม แต่ก็เพราะว่าไม่ได้ปล่อยให้งอก ไม่ได้บ่ม โรยแบบเม็ดๆเลย เนี่ยวันนี้ ก็ย่าก็ปลูกไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่ามันหมดย่าก็ต้องปลูก อันนี้กระป๋องเล็กหน่อย กระป๋องเล็กเนี่ยต้องเอาไปใส่ตรง ไหนๆอีกแบบหาที่หาที่ไปปลูกอีก จะปลูกเตี้ยก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เพราะว่า แมวก็คุยด้วย แล้วก็หนอนก็กินด้วย แต่โดยมากจะแมวจะคุยเยอะถ้าปลูกเตี้ยๆแต่อันนี้จะแฝนเนี่ย อัน อันนี้จะแฝน แต่แต่ดูว่าจะขึ้นดีไหมคงหลายวันอะเพราะว่าไม่ได้บ่มเลยอะ ถ้าไม่ได้บ่มก็ต้องหลายวันกว่าเขาจะขึ้นอะ วันนี้ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ ที่จะมา นำเสนอเพาะผักชี ผักชีหมด ย่าหมัก หมักหมูหมักไก่ไว้ให้หลาน โดยมากจะต้องใช้ผักชีเยอะไง ตำทั้งต้นทั้งก้านทั้งรากก็แหละตำหมดเลย ย่าก็เลย ต้องมาเพาะใหม่กว่าจะได้กินอีกอีกนานเลยเนี่ย หมดแล้วเพิ่งจะเพาะ เพาะไม่ทันกิน ต้มจืดเก่งอะไรทำอะไร ก็ถอนไปหมดทั้งต้นทั้งรากแหละ อืม วันนี้ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ อืม สวัสดีค่ะ
เออ